ยาวเลย ยาวเลยซ้ายนิดนึง ยาวเลยยาวเลยยาวเลย ยาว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 เลยยาวเลยยาวเลย ยาวเลยยาวเลย ยาวเลยยาวเลย อ๋อ อ๋อ
ยางก็ดำปื้อๆเลย
อ่ะ
ยางก็ดำปื้อๆเลย เสียงมันหยิบอยู่
ครับสวัสดีครับร้านวิเชียรเชียงกงนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอ่าเช่นเจอกันเช่นเคยอีกเหมือนเดิมนะครับเจอกันช่วงเย็นนะครับ อ่าเราก็จะมารีวิวดูให้อีกครั้งนะครับรถบัสสิบสองเมตรคันนี้นะครับเจอกันช่วงเย็นๆค่ำๆหน่อยนะครับวันนี้เพราะอากาศร้อนมากนะครับ รถบัสสิบสองเมตรนะครับวาสนาทัวร์นะครับยี่ห้อเบนซ์นะครับยี่ห้อเบนซ์เครื่องฮิโน่ อี พี ร้อยเทอร์โบอินเตอร์นะครับรถบัสยาวสิบสองเมตรนะครับทะเบียนมเจ็ดเก้าพร้อมโอนนะครับรถบัสชั้นคืบนะครับ รถบัสชั้นคืบ อ่ามาดูกันเลยครับสำหรับเจ้าวาสนาทัวร์รถบัสสิบสองเมตรชั้นคืบนะครับของคันนี้นะครับ มาชมกันใกล้ๆเลยนะครับช่วงเย็นนะครับอากาศมันร้อนนะครับ เราก็เลยมารีวิวให้ลูกค้ากับ เอฟ ซี ดูนะครับอากาศช่วงเย็นๆนะครับ
พอดีสตาร์ทเครื่องไว้ด้วยนะคะ จะได้ยินเสียงเครื่องเลยค่ะ
อ่านี่แหละครับสภาพด้านข้างนะครับของรถบัสนะครับอ่าสภาพด้านข้างของรถบัสนะครับ อ่าสีก็โอเคพอใช้ได้นะครับกระจกไม่มีรอยแตกนะครับกระจกไม่มีรอยแตกนะครับ รถชั้นคืบนะครับ พอดีเจ้าของเดิมบอกว่าตัวถังต่อที่บ้านตกนะครับรุ่นแรกนะครับเครื่องไม่ใช่เครื่องกลางนะครับตัวนี้จะวางเป็นเครื่องหน้านะครับ อ่ามาดูสภาพโดยรวมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอ่าล้อแม็กนะครับล้อแม็กหน้านะครับตัวนี้ครับยางเรเดียนนะครับ รถบัสคันนี้ยางไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับยางไม่ค่อยสวยนะครับรถบัสคันนี้ นี่ครับอ่ามาดูนะครับบางโคนนะครับก็จะมีรอยสีแตกนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็จะมีรอยบวมโคป่องโคงนะครับตัวนี้ กระจกไม่มีรอยแตกนะครับ นี่แหละครับสภาพนะครับวาสนาโสดาวัดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเบรกอ่าทิฟฟี่นะครับชุดถังทิฟฟี่นะครับ นี่นะครับสภาพนะครับคัสซีเบนซ์นะครับยี่ห้อเบนซ์นะครับคัสซีสวยนะครับรถคันนี้คัสซีสวยเครื่องดีมากนะครับ ถ้ารายละเอียดไม่เพียงพอติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับหรือว่า เราถ้าเราให้รายละเอียดไม่พอนะครับ
ภาพรวมๆถือว่าสวยใช้ได้ค่ะ รถบัสคันนี้ถือว่าโอเคนะคะ
อ่าตัวนี้ก็จะมีแบตเตอรี่อยู่สามลูกนะครับแบตเตอรี่สามลูกนะครับรถบัสคันนี้นะครับแบตเตอรี่สามลูกนะครับ ราคา สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับรถบัสคันนี้นะครับพร้อมใช้งานนะครับ นี่ครับ ระบบ แบตเตอรี่สามลูก ถังน้ำมันรถบัสคันนี้นะครับ เอฟ ซี หรือลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ หรือว่าไม่เข้าใจนะครับ
ลูกค้าท่านใดมองหารถบัสยาว สิบสอง เมตรเชิญเลยนะคะ รถพร้อมใช้งานค่ะ
ตัวนี้ก็น่าจะเป็นที่อ่า นี่แหละครับสภาพอ่าสีก็จะอ่ารอยบวมนะครับ รอยป่องพองนะครับสีรถนะครับ ครับด้านนี้นะครับ ถือว่าพอใช้งานนะครับตัวนี้ ก็ถือว่าพอใช้งานได้นะครับ ตัวนี้นายเป็นสีแตกนะ นะครับตัวนี้ก็จะมีรอยสีแตกนะครับ ด้านนี้นะครับ นี่ครับสภาพโดยรวมๆนะครับของรถบัสชั้นคืบคันนี้นะครับวาสนาทัวร์นะครับ หน้าแห้งวะหรือหลังแห้ง
เรียกงานครับนาแห่งรังแห่ง
อ่าตัวนี้ก็จะลงเป็นเสื้อเพลา ฮีโน่ แซด เอ็ม น็อตพอข้างสิบน็อตนะครับน็อตพอข้างสิบน็อตน็อตล้อแปดตัวยางเรเดียนนะครับล้อแม็กยางเรเดียนเบรกแห้งนะครับตัวนี้หลังแห้ง
ทั้งหน้าทั้งหลัง
หน้าแห้งหรือเปล่า อ๋ออ่าพอดีลูกน้องดูให้เมื่อกี้นี้ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับอ่าเป็นแห้งหมดนะครับรถบัสคันนี้ครับหน้าหลังเป็นแห้งหมดนะครับ คัสซีเบนซ์นะครับ นี่นะครับสภาพโดยรวมๆข้างๆนะครับนี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ อ่านะครับกระจกไม่มีรอยแตกเลยนะครับ กระจกไม่มีรอยแตก อ่ามาดูที่เก็บของกันนะครับด้านหลังนะครับที่เก็บของด้านหลังก็จะเป็นโล่งยาวเลยนะครับโล่งยาวเลย นี่แหละครับ แม้แต่เปิดไฟนะ เปิดไฟตาไฟอย่างแล้ว อ่ารีวิวช่วงเย็นนี่แหละครับผม ช่วงเช้าอากาศร้อนนะครับแถวภาคอีสานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อ่านี่ครับมุมด้านหลังนะครับเสาด้านหลังก็จะมีรอยสีแตกนะครับ นี่ อ่านะครับด้านหลังก็สีรอยแตกนะครับ อ่า อ่านี่ครับตัวนี้ก็แตกด้วยนะครับสีแตกนะครับตัวนี้ เอาไปใช้งานหรือว่าไม่ทำหรือว่าจะเก็บรายละเอียดก็ใช้งานได้นะครับรถบัสคันนี้นะครับ
ถือว่าสวยนะคะ ได้สภาพเท่านี้ถือว่าสวยค่ะ รถบัสคันนี้ถือว่าสวยนะคะ
อ่านี่นะครับ อ่าไฟท้ายก็มีรอยแตกนะครับอ่ากระจกหลังก็ไม่มีรอยแตกนะครับตัวนี้ ถือว่าสมราคานะครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับเป็นเครื่อง Hino อี พี ร้อย Turbo นะครับ เครื่องแรงมากนะครับตัวนี้อ่าไฟท้ายก็มีรอยแตกนะครับตัวนี้ ไฟท้ายไม่มีรอยแตกมีแต่เป็นอ่า ด้านท้ายจุดนะครับ อ่านี่ครับ ที่เก็บของด้านหลังเหมือนกันนะครับอ่ามาดูนะครับโล่งยาวเลยนะครับตัวนี้โล่งยาวเลย นี่แหละครับ ระบบเบรกดิฟไฟรถพร้อมใช้งานนะครับรถพร้อมใช้งานราคา ไม่ถึงสามแสนนะครับราคาสองแสนนิดๆเองนะครับรถคันนี้นะครับ สิบสองเมตรชั้นคืบนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นประตูธรรมดานะครับไม่ใช่ประตูลมนะครับด้านหลังนะครับประตูธรรมดานะครับ
ลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถบัสยาว สิบสอง เมตรมาเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ เครื่องดีเลยนะคะ
อ่านี่แหละครับสภาพยางด้านหลังตัวหนึ่งนะครับอ่ายางด้านคู่หลังก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ข้างหลังด้านนี้สวยนะครับยางนะครับ เน้นย้ำนะครับเสื้อเพลาหลัง แซด เอ็ม สิบ น็อตนะครับน็อตเพลาข้างน็อตล้อแปดตัวกระทะแม็กเบรกแห้งนะครับแห้งทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ ราคาลดได้นะครับราคาทางร้านของเราลดได้นะครับ
จะได้ยินเสียงเครื่องไปด้วยนะคะ พอดีสตาร์ทเครื่องไว้ด้วยค่ะ
ทางร้านของเราไม่ได้ดับเครื่องนะครับสตาร์ทเครื่องเลยนะครับ นี่ครับสภาพโดยรวมรวมเลยนะครับอ่าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เน้นย้ำนะครับเครื่องหน้านะครับตัวนี้ลงเป็นเครื่องหน้าไม่ใช่เครื่องกลางนะครับ เปิดได้ว่าเนี่ย
ลวดลายสวยนะคะ เจ้าของเดิมถือว่าดูแลดีมากเลยค่ะ
อ่านี่นะครับ ช่องนี้ก็จะเป็นที่เก็บของเหมือนกันนะครับอ่านี่ครับช่องนี้ที่เก็บของทางร้านของเรายังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ก็จะมี เป็นเศษขยะเป็นบางส่วนนะครับขวดน้ำกระตังกระดาษอะไรนะครับ นี่ครับ ที่เก็บของเยอะมากนะครับรถบัสชั้นคืบคันนี้นะครับที่เก็บของเยอะมาก ถ้าเราให้รายละเอียดไม่พอก็โทรมาสอบถามเดี๋ยวเราส่ง ไปให้ดูอีกทีหลังนะครับตัวนี้ทักไลน์เข้า
อยากดูส่วนไหนอีกเพิ่มเติมกับทางร้านที่ยังไม่
มาได้เลยนะครับ
แต่รู้สึกว่าจะละเอียดนะคะ ลูกค้า
พร
ให้ความละเอียดเยอะอยู่นะคะ
ค่ำๆหน่อยนะครับ อ่า นี่ครับที่เก็บของแล้วก็ สวิตช์ไฟนะครับ อ่านี่ครับสภาพโดยรวมนะครับนี่ครับตัวนี้ก็จะมีรอยแตกนะครับสีแตกพอดีเจ้าของเขาเก็บงานไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับ นะครับ ขีดเดียวทรงเอสหรือมั้งครับตัวนี้ ชั้นเครื่อง ตัวนี้น่าจะเป็นทรงเอสขีดเดียวนะครับ ประตูธรรมดานะครับไม่ใช่ประตูลม
เดี๋ยวพา
อ่ามาดูด้านหน้ากันก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปดูข้างบนนะครับมาดูด้านหน้าก่อนนะครับ อ่านี่ครับด้านหน้ากระจกข้างบนไม่มีรอยแตกนะครับ แต่กระจกล่างนะครับมาดูกระจกล่างกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมีรอยร้าวนะครับกระจกตัวล่างใหญ่นะครับอ่านี่ครับรอยร้าวนะครับ นี่ครับจะมีรอยร้าว อ่านี่ครับรอยร้าวนะครับของกระจกนะครับมีข้างเดียวครับ เดี๋ยว ก็จะพาขึ้นไปชมข้างบนต่อเลยนะครับ มาดูข้างบนเลยนะครับเบาะสวยๆนะครับ ว่าเบาะจะสวยหรือไม่สวยขนาดไหนนะครับ อ่าเบาะเท่าไหร่วะ นี่แหละครับสภาพภายในของรถบัสสิบสองเมตรคันนี้นะครับเบาะสองสองนะครับพื้นเป็นร่องนะครับตัวนี้ เบาะเท่าไหร่วะต้อมนับเบาะอะไรกันนะ เดี๋ยวจะบอกมันเป็นนับเบาะ นี่แหละครับสภาพภายในนะครับ ถือว่าเบาะสวยนะครับ เบาะเท่าไหร่
สิบสี่กับโซฟาหลัง
อ่า สี่ สี่ ร่วมโซฟาหลังบ่
หัวร่วมโซฟาหลัง
อ่าเบาะสองสองสี่สี่ที่นั่งนะครับไม่รวมโซฟาหลังนะครับ
โซฟาหลังไงได้บาง แปดคนดอก
อ่าบ่าอ่าไปเบิ้งโซฟาหลังแล้ว
โซฟาหลังได้บางแปด
อ่าเดี๋ยวไปพาขึ้นไปชมดูโซฟาหลังนะครับ อ่าเปิดเบิ้งกันนะอันพัดลมมันติดป่ะ คือไฟซอดหมดหรอป่ะ
อารมณ์จิตมาดิไปจิตมาดิ
อ่าเปิดเบิ้งเลย
เปิดเปิดพัดลมเปิดไฟเลย
ก่อน
ใจเย็นใจเย็น
อ่านี่นะครับสภาพโซฟาหลังนะครับของรถบัสคันนี้นะครับ ก็จะมีรอยขาดเป็นบางส่วนนะครับอ่าพอดีเขาทำพอยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเจ้าของรถเก่าทำนะครับ ติดว่าได้ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับเบอร์โทรเราจะลงไว้ช่อง YouTube วิเชียรเชียงกงอยู่นะครับ อ่าตัวนี้ประตูด้านหลังนะครับประตูด้านหลังนะครับมาไดขึ้นนะครับ ครับ บอติดบาท แสดงว่าฟิวขาดมั้ง แสดงว่าฟิวขาดมือมือเขาขับมามันติดบ่
ติดเนี่ยเปิดอยู่แล้วบอกว่าพัดลมแล้วติดอยู่
ได้ป่ะ อ่ะเอาดู เดี๋ยว เราก็จะพาไปดูเครื่องต่อนะครับ เครื่อง Hino อี พี ร้อยนะครับเครื่อง Hino อี พี ร้อยนะครับ เปิดเครื่องมั้งได้ไหม เครื่องอยู่ไหนต้อม อ่าตัวนี้จะเป็นเครื่องหน้านะครับ โอ้เสียงครับอยู่
โทรศัพท์เลย
เอามันยกซ้ายกันไหมนายก ระวังระวังดูเขา เออ มันระดับนี้ เอา ได้คำเดียวเอาลงมาพี่ นี่ครับสำหรับเครื่องฮีโน่ฮีโน่ อี พี ร้อยเทอร์โบอินเตอร์นะครับเอาต้อมเปิดเบื้องฝาน้ำมันเครื่องดู
รับไปได้
เออนี่นะ นี่แหละครับสภาพเครื่องแห้งกิ๊กเลยนะครับ อ่าตัวนี้เครื่องฮีโน่ อี พี ร้อยเทอร์โบนะครับ อ่าเป็นเกียร์ฮีโน่แปดเกียร์นะครับ เจ็ดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยนะครับเกียร์ใหญ่นะครับตัวนี้ อ่านี่นะครับสภาพเครื่องนะครับเครื่องแห้งกิ๊กเลยนะครับไม่มีไอนะครับตัวนี้ไม่มีไอ เครื่องดีนะครับ เครื่องฮีโน่ อี พี ร้อยเทอร์โบอินเตอร์นะครับ อ่าสภาพเครื่องนี่แหละครับ ลงติดเครื่องหน้านะครับสำหรับรถบัสคันนี้นะครับ เจ็ดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยนะครับสำหรับเจ้ารถบัสคันนี้นะครับ อ่าปิดเลย คุ้มหาไว้นะ หน้าหนูวะ คือโบสนิทไทยโบสนิท
เยอะ
ดับไปต้อมเอาเกียร์ดับเลย โอ้เกียร์ที่ต่อแบบนี้โอ้คนละขั้นกัน ครับก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับรถบัส สิบสอง เมตรนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามกับทางร้านวิเชียรเชียงกงนะครับ หรือ YouTube วิเชียรเชียงกงนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ากันมาได้เลยนะครับราคา สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ เน้นย้ำต่อรองได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็จะไม่ได้พลาดคลิปเกี่ยวกับรถบัสรถบรรทุกต่างๆนะครับ ของทางร้านวิเชียรเชียงกงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับครับ สวัสดีครับ